เป็นเรื่องที่น่ายินดีสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เมื่อพระเอกหนุ่มนิว-ชัยพล ได้คุกเข่าขอแฟนสาวเมษา กิตติมา แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินริมทะเล โดยทั้งคู่นั้นก่อนหน้านี้ได้เลิกลากันไปร่วม 2 ปี หลังกลับมาคุยกันอีกครั้ง และมีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างที่เห็น สำหรับเมษา กิตติมา ดีกรีก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะสาวคนนี้คือ ลูกสาวคนที่สองของคุณใหญ่ณัชมัย ทัพหน้าแห่งคาราบาว และนอกจากนี้เมษา กิตติมา ยังเป็นผู้อำนวยการสำนักประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จากบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด หรือ CBG จำนวน 7,911,400 หุ้น หรือ 0.79% มูลค่า 1,032,437,700 บาท นั่นเองค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของนิว-ชัยพล เจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพของตัวเอง อวดหุ่นแซ่บลงอินสตาแกรม เรียกได้ว่าเป็นว่าที่เจ้าบ่าวสุดฮอตนาทีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ